สวัสดีค่ะกลับมาพบข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะวันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นหนึ่งตื้อมังมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นค่ะปกคลุมประเทศไทยค่ะประกอบกับ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงค่ะพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันค่ะและก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะบอร์เนียวค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาตีเก้ายี่สิบค่ะตัวปอบเมฆมาค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรเวลาตีเก้าสามสิบค่ะตัวไม่ปกคลุมฝนค่ะมาดูเรดาร์สทิงพลาเวลาตีเก้าสามสิบค่ะตัวปกคลุมฝนกำลังอ่อนถึงแรงค่ะปกคลุมบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะจังหวัดสงขลาและกับปัตตานีค่ะการเคลื่อนตัวก็เคลื่อนตัวเข้าห้าฟังค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะวัดได้ สามสิบเอ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้ สิบแปดจุดสอง องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองปรับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มาดูรายงานฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของแหลกว่าค่ะจนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนกระจายและค่ะมีฝนหนักบางแห่งค่ะโดยวัดฝนสูงสุดค่ะได้ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะที่ตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ มาเมื่อดูข้อมูลกันแล้วค่ะมาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะและก็มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะส่วนมากต่างตอนล่างของภาคมาดูกันเป็นรายจังหวัดค่ะเรือนจังหวัดเพชรบุรีค่ะประจวบคีรีขันธ์จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะจังหวัดชุมพรจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่และก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะจังหวัดปัตตานีจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะส่วนตั้งแต่จังหวัดสงขลาจนถึงนราธิวาสค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงท่องสองถึงสามเมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่าสามเมตรค่ะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะแล้วก็ขอให้ เรือเล็กค่ะควรงดออกจากฝั่งในวันนี้ค่ะ มาดูประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยค่ะมีฝนจนถึงวันนี้ค่ะเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงค่ะพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันค่ะยังคงทำให้จังหวัดพัทลุงค่ะมีฝนหนักบางแห่งส่วนจังหวัดสงขลาจนถึงนราธิวาสค่ะจะมีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะแล้วก็ตั้งแต่ วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะจนถึงวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนค่ะจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะบริเวณชายฝั่งตะวันออกของประเทศมาเลเซียค่ะการส่งผลให้บริเวณจังหวัดตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์โทษค่ะตั้งแต่จังหวัดสงขลาจนถึงนราธิวาสค่ะจะมีฝนหนักหลายพื้นที่ค่ะก็ขอให้พี่น้องระมัดระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนักถึงหนักมากและก็ฝนที่ตกสะสมค่ะซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันค่ะน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งค่ะและก็ดินโคลนถล่มค่ะในส่วนคลื่นลมค่ะ วันนี้ค่ะคลื่นสูงสองถึงสามเมตรค่ะค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่าสามเมตรค่ะก็ขอให้พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งค่ะขอให้ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยค่ะส่วนชาวเรือค่ะขอขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะและการเรือเล็กค่ะควรงดออกจากฝั่งวันนี้ด้วยค่ะ มาดูการไม้สภาวะอากาศระหว่างวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงยี่สิบห้าค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะวันนี้ค่ะวันที่สิบเก้านะคะอาจจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะส่วนวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสามค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งด้วยค่ะแล้วก็ส่วนวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าค่ะจะมีฝนลดลงค่ะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน
เยอะฝนสิบอันดับมาก